เพราะไม่หลงไปเป็นตัวเป็นตนที่จะวนไปในวัฏสงสารอีก ไม่หลงไปทำชั่วอีก ก็จะละการเบียดเบียนการพรากชีวิต สร้างเหตุสร้างปัจจัยเอาไว้ ในการไม่เบียดเบียน ถ้าจะวนอีกในวัฏสงสารก็อยู่ฝ่ายสุคติภูมิ ถ้ามาพิจารณาเห็นกายไม่เที่ยง หมุนไปสู่ความแก่เจ็บไข้ได้ป่วยตาย หมุนไปสู่การพลัดพราก ไม่มีกายใดเที่ยง แม้แต่ อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็ไม่เที่ยง เห็นไม่เที่ยงอย่างเงี้ย อันนี้สัทธานุสาลี ธรรมานุสาลี ก็นี่ก็ก้าว เข้าสู่แนวทางในการประพฤติปฏิบัติ เป็นโสดาบันปฏิมักค่ะเนี่ย ฝึกพยายาม เพิกถอน ละสกายทิฏฐิวิกิจจิจฉาสินพรต ไม่ลูบคำสินพรตอย่างงมงาย ไม่งมงายในศีล นี่เข้าสู่โสดาบัน เกิดจากมาอีกเจ็ดชาติ ทำความเร็วเห็นความไม่เที่ยงอยู่บ่อยๆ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 ทุกอย่าง จะเป็นรูปก็ไม่เที่ยงจะเป็นนามก็ไม่เที่ยง จะเป็นสิ่งกระทบมานะมันก็แปรเปลี่ยนดับไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอนถาวรเลย โสดาบันเห็นชัดเจน เห็นอะไรกระทบมาก็ไม่เที่ยงไป แปรเปลี่ยนอีกแล้ว เราก็แก่เจ็บตาย รูปก็ไม่เที่ยงน้ำก็ไม่เที่ยง แต่ก็อยู่กับโลกเขาได้นี่แหละ ก็เลยใช้สอยสมมุติโลก ยังประโยชน์ในสมมุติโลก เห็นความไม่เที่ยงเห็นการแปรเปลี่ยนโอ้นะก่อนจะตายเราสร้างคุณงามความดีไว้ก่อนเว้ย แล้วก็ขนขวายในการสร้างคุณงามความดีประคับประคองไว้ เผื่อไม่พ้น มีเราเนี่ย <laughs> มีเราเนี่ยเข้าไปเป็นผู้เผื่อไว้ กลัวไม่พ้น <laughs> สร้างคุณงามความดีไว้ก่อน อย่างน้อยๆก็เอาว่าไปแขวนไว้เทพเทวดาสุคติภูมิก็ยังดี โสดาบันก็เลยเป็นผู้ศึกษา ทำยังไงนะจะดำรงไว้ด้วยเรื่องของ บุญเรื่องของกุศลเนี่ย มันไม่มีแรงเพิกถอน ก็เลยสะสมในเรื่อง ในเรื่องบุญ มีมือชุ่มไปด้วยการให้การบริจาค เพื่อฝึกในการสละละปล่อยวาง เป็นผู้รักษาศีล การรักษาศีลเนี่ย ก็เป็นผู้สละเหมือนกัน ในความโลภโกรธหลงนั้นในการทะเยอทะยานอยากไปทำสิ่งนั้น ก็เลยกลายเป็นมหาทาน ศีลที่เรารักษาไว้ มาฝึกสติ ฝึกสมาธิที่ตั้งมั่นเอาไว้ สติที่เข้าไปรู้การเกิดดับการแปรเปลี่ยนความไม่เที่ยงของกายนี่แหละ มีสติมีสติเข้าไป ตั้งมั่น มีปัญญาเพิกถอนว่าโอ้มันไม่เที่ยงเว้ย ไอ้ที่เห็นความไม่เที่ยงน่ะย้ำเข้าไปอีก ใครเป็นผู้เห็นความไม่เที่ยงนั้น เราเออ ก็เพราะมีเรานั่นแหละจึงได้เกิดได้อีกนะโสดาบันนะ แต่ที่จริงสิ่งต่างๆเหล่านี้ธรรมดาธรรมชาติเนี่ยประชุมมาสลายออกไปฟรีๆ เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏฟรีๆ เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดแก่เจ็บตายฟรีๆนะ ของฟรีๆเนี่ย เออนะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ขันธ์ห้า ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ของเรา เป็นอนิจจัง คือมันไม่เที่ยง เป็นทุกขัง คือมันแปรเปลี่ยนมันคงที่ไม่ได้ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ถาวร อนัตตาคือมันมันไม่ใช่ของตัวของตน ไม่ใช่ตัวตน ไอ้ที่ยึดมั่นถือมั่นเอาไว้น่ะ มันเกิดมันดับมันเป็นของชั่วคราว ตัวตนชั่วคราวชั่วคราว ไอ้ที่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนไว้นะมัน มันอุปทาน มันเพลิดเพลินไปเป็นตัวเป็นตนนะเพราะว่ามันใช้จนเคยชินแล้วไง ใช้จนชิน มีสิ่งใดก็ยึดไว้เป็นของเราของเราของเรา แท้ที่จริงไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ แปรเปลี่ยนไม่เที่ยง ใช้ชั่วคราวในโลกนี่แหละ โลกสมมุติสมมุติเนี่ย ประชุมมาสลายออกไปฟรีๆมีสิ่งใดก็จะพลัดพรากจากสิ่งนั้นนะไม่ช้าก็เร็วเป็นของปกติธรรมดาเนี่ย ธรรมดาธรรมดาจริงๆนะ แต่อุปทานความยึดมั่นถือมั่นไปเป็นตัวเป็นตนไว้ไงมันเพลิดเพลิน นี่แหละ ไอ้ตัวเพลิดเพลินนี่แหละ เป็นสมุทัย เหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ไอ้ตัวเพลิดเพลินไปเป็นตัวตนเนี่ย ฉะนั้นการดับทุกข์เนี่ยคือการละความเพลิดเพลิน ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน มันไม่ใช่ตัวตนตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ยของประชุมมาสลายออกไปฟรีๆเนี่ย ของฟรีๆไม่ใช่ของใครหรอก เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเป็นธรรมดา รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ของไม่เที่ยงไม่เที่ยงเนี่ย แต่โสดาบันใช่ไหม โสดาบันเนี่ยจะต้องศึกษา เห็นไหมเห็น โสดาบันเนี่ยเห็นนะ <coughs> โสดาบันเห็นความไม่เที่ยง เห็นการแปรเปลี่ยน เห็นการเกิดดับ เห็น แล้วก็ยืนยันตัวเองได้ว่า ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ดับทุกข์ได้จริง เพราะโสดาบันเนี่ย ได้เข้าถึงแล้ว เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย เป็นหนึ่งในรัตนตรัย ยืนยันตัวเองได้ ศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหว แต่ยังมีตัวตนเข้าไป มันเห็นไม่ต่อเนื่อง เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเสื่อมนะไม่ต่อเนื่อง พอไม่ต่อเนื่องก็จะมีเหตุมีปัจจัยให้ไปเกาะเป็นตัวเป็นตนอีก ถ้าสิ่งนั้นเนี่ย มันมีแรงบีบบังคับมาก มันมีการยึดไว้มาก มันก็จะทุกข์มาก ถ้า ญาติพี่น้องพ่อตายเสียเมียตายจากสมบัติพลัดพราก ต่างๆนะ ธรรมดาธรรมชาติมันเกิดดับเกิดดับแปรเปลี่ยนจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจเป็นปกตินี่แหละ โสดาบันก็จะมีหน้าชุ่มไปด้วยน้ำตาได้ แต่อยู่ห่างๆไม่ร้องหรอก <coughs> ลูกตายเออร้อง โสดาบัน เสียใจได้ร้องไห้ได้ เสียดาย เอารู้ไหมว่า ความพลัดพรากความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนี่ยรู้หรือเปล่าเราจะต้องพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่พอใจน่ะ รู้เออ เอารู้แล้วร้องทำไม เสียดายเออ ถ้าโสดาบันพิจารณากลับคืนมามีสติ กลับคืนมาเออมัน มันไม่นาน ถ้าได้สติคืนมาเออแล้วเราจะไปร้องไห้อะไรกับของเกิดของดับของแปรเปลี่ยนของมันไม่เที่ยง เสียใจทำไม ทรัพย์ก็ตามสมบัติก็ตามที่เคยมีเคยเป็น เคยมีเคยเป็นเคยได้มาแล้วสูญไปหายไป โสดาบันก็จะเศร้าโศกเสียใจอยู่สักพักหรอก ถ้ามีสติคืนมาเป็นเรื่องปกติธรรมดาวางอีกแล้ว ช้านะแต่ชัวร์ พึ่งตนพึ่งตนเองเนี่ย เพื่อที่จะพิจารณาธรรม พึ่งตนพึ่งธรรม ก็ธรรมดาธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นแม้แต่ตัวตนเองเนี่ย ก็ต้องแก่เจ็บตายก็จะพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ก็เลยโอปนยิโกนะเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตนเอง ว่าเราเนี่ยก็จะพลัดพราก เราเองนะก็ยื้อไม่ได้ลังไม่ได้ แต่พิจารณาอย่างเงี้ยมันปล่อยมันวางมันคลาย แต่เผลอเผลอไม่ได้นะ เผลอไม่ได้ เกาะอีก เกาะมาทุกอีกอ่ะ อ่าพอมีสติอ้าว ถอนอีกเพิกอีก จับขึ้นมา วางลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเผลอก็จับขึ้นมา มีสติเอาวางลงไปอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย โสดาบันยังเกิดได้เจ็ดชาตินั่นแหละ แต่อยู่ฝ่ายทุคติภูมิ จะให้ไปเบียดเบียนใครคดโกงใครเนี่ย โสดาบันไม่ทำแล้วล่ะ ไม่สร้างเหตุปัจจัยให้ไปสู่ภพภูมิ ที่เป็นทุคติ แล้วก็รู้ด้วยนะ รู้ตัวเองแล้วด้วย ว่าเราไม่โลภแล้ว สันดานเปรตสิ้นแล้ว เราไม่เล่าร้อน นะไม่เบียดเบียน นะ นรกก็สิ้นแล้ว การเบียดเบียน ในการอยู่การกิน กลัวเนี่ยไอ้ความ กลัว กลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้ ที่จะมีที่จะเป็นมาดลบันดาลอะไรต่างๆเนี่ย เนี่ย สันดานของเดรัจฉานเนี่ยไม่มีละ นิสัยของเดรัจฉานไม่มีละ เพราะว่าเดรัจฉานมีความกลัวเป็นปกติ กลัวไม่ได้กินก็เบียดเบียนเขาฆ่าเขานี่แหละ แต่โสดาบันไม่มีละ ก็รู้เลยว่า ทุกขติน่ะ หมดแล้วจบแล้ว แต่เหลือสุคติ อะไร บุญ โสดาบันจะเอาบุญ เอาความแช่มชื่นเบิกบานอ่าอันไหนที่จะเป็นบุญกุศลได้ นะเอา นะอันไหนจะเป็นกุศลสงบสำรวมได้นะยินดีในการสงบสำรวมยินดีในการไม่เบียดเบียนด้วยกายวาจาความคิด ยินดี นี่นะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้โสดาบันนะเกิดฝ่ายสุคติภูมิ ดับทุกข์ให้กับตนเองได้แล้ว ถ้าศึกษา ทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โสดาบันก็จะ ทำความสงบสำรวมไว้ตลอดตลอดบ่อยๆบ่อยๆ จนเป็นโกลังโกละนั่นแหละจะเป็นเอกพีชีเนี่ย นั้นความเกิดของโสดาบันจึงลดลงลดลงลดลง ไม่ต้องรอให้ถึงเจ็ดชาติ ถ้าทำความเพียร ถ้าโสดาบัน ใฝ่บุญใช่ไหม มันเกิดเทวดาเกิดเทวดาณขณะนั้นเลย ขณะที่ใฝ่บุญใฝ่บุญ <coughs> เอา เราจะเอานี้ให้คนนั้น จะเอาอันนั้นให้คนนี้นะ เป็นผู้บริจาคเป็นผู้ให้ นะเป็นบุญ ชักชวนคนอื่นให้ นี่แหละนิสัยของเทพเทวดา เบื่อละเบื่อการให้ละ แต่ให้ไหมก็ให้อยู่ ให้โดยพิจารณาละ ให้กับบุคคลผู้สมควรให้ละ นะคราวนี้ก็จะมีเวลามาดูตัวเองละ มีความฉลาด ฉลาดที่จะสงบสำรวมความคิด คำพูดและการกระทำแล้ว ภพชาติก็สั้นลงอันนี้เกิดพรหมแล้วนะ มีพรหมวิหารมีวิหารและธรรมมีวิหารของตนแล้วนะ อยู่กับความสงบของตน ขณะนั้นนะเกิดพรหมแล้ว มีเมตตาเมตตาตนเองนะก่อน จึงได้เอาตนเองเนี่ยมาฝึก ฝึกสงบสำรวมด้วยความคิด นะด้วยคำพูดด้วยการกระทำนะสงบสำรวม หรือก็อยู่ด้วยวิหารด้วยอานาปานสติ เมื่อสงบสำรวมได้แล้วพิจารณากายนี้ ไม่เที่ยง ลมเนี่ยเป็นกายลมเข้าก็ไม่เที่ยงลมออกก็ไม่เที่ยง สภาวะกายเนี่ยแปรเปลี่ยนไม่เที่ยง ขยับขณะหนึ่งก็ไม่เที่ยง การเต้นของหัวใจก็ไม่เที่ยงการย่างเดินยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถต่างๆไม่เที่ยงกายเนี่ย เห็นตามความเป็นจริงบ่อยๆชัดเจน ก็โสดาบันเห็นความไม่เที่ยงอยู่แล้วก็เลยพิจารณาได้ง่าย ไม่ต้องเข้าฌานลึกสงบแล้วค่อยถอนออกมาพิจารณาก็ได้ ยืนเดินนั่งนอนขณะใด <coughs> พิจารณาได้ขณะนั้น เพราะรูปก็แปรเปลี่ยนทุกขณะ นามก็แปรเปลี่ยนทุกขณะ ไม่เที่ยงไม่เที่ยง ไอ้ความไม่เที่ยงเนี่ยใช่เราไหมไม่ใช่นะ มันเกิดดับเป็นปกติบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ไม่ให้ป่วยก็ไม่ได้ไม่ให้ตายก็ไม่ได้ ธรรมดาธรรมชาติมันเป็นแบบนั้น ถ้าเห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้นเพิกถอนอัตตาตัวตนที่จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเข้าไปเพลิดเพลินนะ กับอัตภาพนี้ เพิกถอนออก ไม่ไปยึดไม่ไปถือ ไม่สำคัญมั่นหมายในตัวตน เพราะมันไม่ใช่ของใคร เอาทละอุปทานได้อย่างนี้ พ้นเลย พ้นออกจากการยึดมั่นถือมั่นไอ้ของเสื่อมๆเนี่ยเพราะมันเห็นชัดเจนว่ามันเสื่อมจริงๆแปรเปลี่ยนจริงๆไม่ต้องไปบังคับบัญชาอะไรมันเลยมันก็ทำหน้าที่ของมันเพราะมันมีเหตุปัจจัยในการเกิด มาแปรเปลี่ยนดับอยู่แล้ว เมื่อหลุดเมื่อพ้นออกจากความยึดมั่นถือมั่นก็มันก็สบาย เอออยู่แบบธรรมดาธรรมดาก็รู้เลยว่าอ๋อมันพ้นแล้ว มันน่ะมันของมันก็พ้นของมันเองนะ ว่าไอ้อุปทานความยึดมั่นถือมั่นไม่ไปเกาะไปเกี่ยวกับสิ่งที่ เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏประชุมมาสลายออกไปฟรีๆ จะมีญาณอย่างรู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ไอ้กิจที่จะต้องไปทำมาพิจารณามันอีกเนี่ย ไม่มีแล้วมันเพราะมันรู้แจ้งในของเสื่อมๆนี้แล้ว ไอ้ของตนเป็นตนที่ยึดมั่นถือมั่นยังเสื่อมแล้วไอ้ภายนอกเนี่ยโอ้ย โอ้ย จิบจิบเลยอัตโนมัติไปเลยมันไม่ มันไม่มี มาสำคัญมั่นหมายเลย เอาแต่มันยังไม่ได้แตกสลายไปไหนเนี่ย ไม่ได้แตกสลายไปไหนก็ประชุมไว้ งั้นโสดาบันเนี่ย ถ้าจะเอาเป็นภพเป็นชาติในเรื่องของนิสัย ก็ดูเนี่ยดูว่าขณะแต่ละขณะ ภาวะแต่ละภาวะไปเกิดอะไรบ้าง สภาวะจิตเนี่ยไปเกาะ ไปเกาะสร้างภพสร้างชาติในอะไรบ้างในความเคยชินนะ ถ้ายังชวนเพื่อนมาภาวนาชวนเพื่อนทำคุณงามเออเนี่ยไปเกาะเทพเทวดา ถ้าชอบปลีกตัว ชอบวิเวกแต่ผู้เดียว เพื่อที่จะไปพิจารณานะ เพื่อที่จะไปพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงให้ชัดเจน ของกายของเวทนาของจิตของธรรม หรือไปพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของรูปนาม หรือไปพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกองทุกข์นะ ปลีกตัวไป นะ เพื่อพิจารณาสิ่งนี้ ทำความสงบให้เกิดขึ้น เป็นสมถะ พิจารณาตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง แล้วเพิกถอนได้เป็นวิปัสสนา พอทำเสร็จแล้วจบแล้วก็คือจบเลย นะ ไม่วนไม่เวียนอีก เพราะเห็นตามความเป็นจริงธรรมดาธรรมชาตินั้น ไม่ต้องศึกษาอีก เพราะมันไม่รู้จะไปศึกษาอะไรกับของเสื่อม ของเกิดของดับอ่ะ ไม่ต้องไปพูดถึงมนต์นั้นมนต์นี้สมาธินั้นสมาธินี้ไม่ ต่อให้เหาะเหินเดินอากาศดำดินบินบนล่องหนหายตัวน่ะ ไม่เหลือ นะ <laughs> ของมันไม่เที่ยง โอ้วิเศษวิเศษเนี่ยกระจอกไปเลยวิเศษน่ะนะ <laughs> เพราะมันเห็นตามความเป็นจริง ชัดเจนต้องชัดเจนนะ ถ้ายังไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็ยังมีของวิเศษในโลกนี้แหละ <laughs> เออ มันก็จะเห็นสิ่งนั้นวิเศษ ได้สิ่งนี้วิเศษโอ้นะ อยากนะอยากได้ มาทำสมาธิอยากเห็นอันนั้นเห็นอันนี้อยากได้อันนั้นอันนี้มันมันจะมีความอยาก อยากได้สมาธิอยากได้ฌาน อยากมีอะไรแปลกๆมันอยากอยากอยาก ถ้ามันมีความอยากอยู่มันก็ไม่หลุดอ่ะ มันยังมีตัวเกาะตัวเกี่ยว มันเพลิดเพลินไป แต่ก็เบาบางแล้วนะเบาบาง ไอ้ที่ให้มาละคือมาละ ตัวตนที่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเพลิดเพลิน ถ้าละความเพลิดเพลินที่ไปเกาะเกี่ยวกับตัวตน ไปเกาะเกี่ยวกับของเกิดของดับของแปรเปลี่ยนของมันไม่เที่ยงเนี่ย มันของฟรีไม่ใช่ของใคร มันไม่ใช่ของใครถ้าคนใดคนหนึ่งมันฟรีๆจริงๆนะ เป็นสิ่งที่เพลิดเพลินไม่ได้นะ นะทั้งรูปทั้งนาม เพลิดเพลินไม่ได้ ของเกิดของดับ มันอยู่ที่ความเร็วในการเห็นตามความเป็นจริง งั้นผู้ที่เสขะผู้ที่ศึกษา ก็มาศึกษาในการละอัตตาตัวตน แต่ผู้ที่พ้นแล้วจบกิจแล้ว ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกแค่ประชุมไว้ประคองไว้รอการแตกสลาย อยู่กับกาลเวลาที่เหลืออยู่ ด้วยการไม่เบียดเบียน ถ้าเบื่อหน่ายมากๆเห็นตามความเป็นจริงแล้วเบื่อหน่ายมากๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้เธออยู่อยู่ด้วยอานาปานสติก็ได้ อยู่ด้วยอริยมรรค เนี่ยเป็นเส้นทางเป็นทางเดินของอริยะ ผู้ประเสริฐ สงบสำรวมไว้ด้วยความคิดคำพูดและการกระทำเหมือนเวลาเราทำสมาธิเนี่ย เห็นไหม กายไม่ได้เบียดเบียนวาจาไม่ได้เบียดเบียนความคิดไม่ได้เบียดเบียน อยู่ด้วยวิหารธรรม อาศัยเป็นเครื่องอยู่ แต่เห็นตามความเป็นจริงแล้วนะว่าไอ้อัตภาพที่ใช้อยู่นี่มันก็ไม่เที่ยงสมาธิก็ไม่เที่ยงสติก็ไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอนถาวรเลย นะ แต่อัตภาพมันยังไม่แตกสลายไปไงก็ใช้นะ ใช้รอการแตกสลายนี่แหละแต่ในการเป็นอยู่เนี่ยไม่เบียดเบียนแล้วอยู่เพื่อดำรงอัตภาพนี้ไว้ รอการแตกสลายเนี่ย มันก็เลยไม่มีอะไรที่จะวิเศษวิโสวิเศษอะไรมา นะมากกว่านี้ มากกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าที่ประกาศ มีโอกาสฝึกก็ นั่นแหละฝึกเอา ตามคำสั่งสอน นะของพระพุทธเจ้า ที่มีผู้ถ่ายทอดให้ได้ยินได้ฟัง มาฝึกสติสติปัฏฐานเพื่อให้เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม เห็นธรรมดาธรรมชาตินะที่เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเป็นธรรมดา มันไม่ใช่บุรุษบุคคล ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ประชุมมาสลายออกไปฟรีๆเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏฟรีๆเกิดเพราะมีเหตุปัจจัยดับไปเพราะมีเหตุปัจจัย เพราะมีเหตุปัจจัยให้เกิดจึงมีเหตุปัจจัยให้ดับ แต่ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยให้ต้องเกิด มันก็ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะต้องดับ เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี แต่เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เห็นธรรมดาธรรมชาติ เรียบๆง่ายๆนะอยู่แบบเรียบๆง่ายๆรอการไปทิ้ง พอจะเห็นบ้างไหมฮะ พอจะเห็นบ้างหรือเปล่า ถ้าเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันไม่มีแรงบีบบังคับให้ไปยึดอะไรหรอก เพราะอะไรอะไรที่มันไปยึดมันก็เสื่อม อะไรที่ไปเกาะเกี่ยวสำคัญมั่นหมายมันก็แปรเปลี่ยน มันไม่เที่ยง ไอ้ตัวตนที่ไปสำคัญมั่นหมายมันยังไม่เที่ยงเลย <laughs> แล้วจะไปเกาะเกี่ยวเอาของไม่เที่ยงมาอีก โอ้ย โอ้ยหัวสะเถาะ <laughs> เอาตัวตนเสื่อมๆเนี่ย <laughs> ก็ยังไปเกาะของเสื่อมภายนอกออกมา มันก็เสื่อม เออ ไอของเสื่อมๆภายนอก เอาเอาเข้ามาขนขวายเข้ามา มาบรรเทาของเสื่อม <laughs> มันจะได้นานขนาดไหน มันก็เสื่อมมันแปรเปลี่ยนทั้งรูปและนามนั่นแหละ ของโลกโลก ของที่ประชุมมาสลายออกไปปีๆ ของปรากฏในโลกเนี่ย <laughs> โลกเขาเป็นแบบนั้น นะ มันไม่เที่ยง <laughs> เออ เอาเอาเอาที่จริงเนี่ยนะ ไม่ต้องมาเป็นนักบวชก็ได้ ไม่ต้องบวชก็ได้ ถ้าจะศึกษาให้เห็นตามความเป็นจริงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เพราะศาสนาเนี่ยคือคำสอน ศาสนาพุทธ ศาสนาคือคำสอนพุทธะเนี่ยคือตื่นรู้ สอนให้ตื่นรู้ แค่จะตื่นรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยไม่ต้องโกนหัวก็ได้ <laughs> ไม่ต้องห่มผ้าเหลืองผ้าขาวอะไรมาก็ได้ <laughs> เอา จะเอาความยึดออกจากความเสื่อมเนี่ย <laughs> ของเกิดแก่เจ็บตายของเกิดดับของมันไม่เที่ยงเนี่ย ที่มีอุปทานไปยึดมั่นถือมั่นน่ะ เอาความหลงไหลเอาความเพลิดเพลินออกจากของเสื่อมเนี่ยนะ มันก็เสื่อมอยู่ฟรีๆแปรเปลี่ยนอยู่ฟรีๆแค่จะเอาความหลงไหลไป ออกจากความยึดความถือนะ มันยากไหมฮะ ยังยากอยู่นะ แต่ให้เห็นบ้างไหม อ้าวถ้าเห็นนะเห็นเนี่ยสะสมความเห็น สะสม สะสมความเบื่อความหน่าย นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ให้เป็นผู้มากด้วยความเบื่อหน่าย ถ้าเบื่อหน่ายเนี่ย เป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม เบื่อหน่ายในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เบื่อหน่ายในขันธ์ห้า เบื่อหน่ายในกองทุกข์เนี่ย เบื่อหน่ายในของเสื่อมๆของที่ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเอา ต้องมีตัวตนเข้าไปเป็นผู้เบื่อ <laughs> เพื่อที่จะทิ้งมันอีกทีหนึ่ง เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม นะมันมีตัวตนเข้าไปประพฤติธรรมไง <laughs> เออแล้วก็ทำให้สมควรแก่ธรรมเลยนะ สมควรยังไงคือให้เห็นตามความเป็นจริง <laughs> ก็มันไปเห็นของเสื่อมว่ามันเสื่อม ไปเห็นของเสื่อมว่ามันเสื่อม เห็นของแปรเปลี่ยนว่ามันแปรเปลี่ยน เห็นของไม่เที่ยงว่ามันไม่เที่ยง เห็นธรรมดาธรรมชาติที่เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเห็นของธรรมดาที่แปรเปลี่ยนไม่เที่ยงเนี่ย อ้าวธรรมดาธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นเห็นธรรมะเนี่ยคือเห็นธรรมชาตินั่นแหละ เห็นธรรมชาติที่มันไม่เที่ยงแหละ ไอ้ผู้เนี่ยผู้ปฏิบัติ ไอ้ผู้ไปเห็นเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงเออก็ไปเห็นในมันนั่นแหละเห็นตัวมันเอง <laughs> มันเบื่อก็มันเบื่อตัวมันเองแหละมันมีตัวตนไงมันจึงเป็นผู้เบื่อมันเบื่ออะไรก็เบื่อตัวตนมันเองแหละ เอาเบื่อแล้วทำยังไงก็คละละปล่อยวางอัตตาตัวตนน่ะที่ไปยึดมั่นถือมั่นของเสื่อมนะว่ามันเป็นเป็นตัวตน ตลกนะ มันโง่ขนาดไหนวะ ซ้อนเข้าไปซ้อนเข้าไปเป็นอุปทานซ้อนในอุปทานน่ะ มันเพลิดเพลิน ก็จะละความยึดความถือน่ะ เออของฟรีๆน่ะ เอาถ้าเกาะไว้ยึดมั่นไว้ถือมั่นไว้ก็จะไม่พ้นจากทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ยึดมั่นสิ่งใดสำคัญมั่นหมายในสิ่งใดก็จะไม่พ้นจากทุกข์ คือในขันธ์ห้านี่แหละ ถ้ายึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยึดมั่นของเสื่อมๆเนี่ย มันก็จะไม่พ้นไม่พ้นจากทุกข์ แต่ผู้ใดละ นะ คลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณเนี่ย ก็จะเป็นผู้พ้น พ้นแล้วจากทุกข์